ถอดเสื้อผ้าออกซะ
คุณว่ายังไงนะ
เธอจะถอดเองหรือให้ฉันถอดให้ หันหลังมา ยอมเจ็บตัวขนาดเนี้ยยังไม่รู้อีกเหรอว่าอะไรดีหรือไม่ดีอะ
ธนโชติที่คุณทำร้ายร่างกายฉันเพราะคุณอยากเอาความภาคภูมิใจและศักดิ์ศรีของฉันมาเหยียบย่ำให้จมดิน
ใช่แล้วมันก็ต้องแบบนี้แหละถึงเรียกว่าทรมานไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่โสภิธาพูดอะไรเนี่ยก็ทำตามที่เขาบอกด้วยได้ยินที่ฉันพูดไหม ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ไปหลบหลังโซฟาก่อน เข้ามา
สวัสดีครับท่านประธานธนโชติ
สวัสดีครับ
ผมได้ยินชื่อเสียงท่านมานานแล้วนะครับ
ชนะครับ
ขอบคุณครับ ท่านประธานครับ ผมได้ยินมาว่าคุณจะทำแบรนด์เครื่องประดับของตัวเอง เพื่อการร่วมทุนของเราในครั้งนี้ ผมจึงเตรียมความตั้งใจมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ และนี่คือผลงานออกแบบชั้นนำของนักออกแบบสถาพรกรุ๊ปครับ
ว้าว
เชิญท่านพิจารณาก่อนได้เลยครับ ท่านประธานครับ เสียงอะไรเหรอครับ
อ๋อน่าจะเป็นหนูอะครับ
<laughs> ท่านประธานครับ หนูตัวนี้คงอาละวาดหนักไปหน่อยนะครับ ผมขอแนะนำให้ท่านลองซื้อกาวดักหนูมาใช้ดูนะ
ไอเดียดีนะครับ เธอมองอะไร ประธานสุบรรณครับนี่แหละครับหนูที่ผมบอก
ขอโทษที่รบกวนนะคะเชิญพวกคุณสองคนคุยกันต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวสิผมจำได้ว่า คุณจบเอกออกแบบจิวเวลรี่ใช่ไหม
ใช่สิตอนนั้นฉันยังเป็นคุณหนูของตระกูลวราภรณ์แต่ว่าตอนนั้นฉันเหลืออีกแค่ปีเดียวก็จะเรียนจบแล้วแต่ถูกคุณส่งตัวเข้าโรงพยาบาลจิตเวชก่อน
งั้นเยี่ยมเลย มานี่สิ อันนี้เป็นผลงานของสถาพรกรุ๊ป เธอช่วยดูให้ฉันหน่อยว่ามีข้อผิดพลาดไหนบ้าง พูดตามความจริงเลยผมต้องการความจริง
FlexTV, an exciting world of trending dramas.